ยังไง
นี่ครับ
สวัสดีครับ
เหมือนว่าเธอนั้นต้องการจะไป เหมือนว่าเธอนั้นไม่สนใจอะไร เหมือนว่าเธอเริ่มจะหมดใจ เหมือนว่าฉันเป็นแค่อากาศไงไม่เป็นไร ถ้าหากเธอลืมฉันไป ก็อยากคิดถึงตลอดแม้เธอไม่รู้เรื่องอันใดไอ้ที่ฉันพูดนั่นคือความจริงไม่ได้คิดอยากเสแสร้งอะไรเพราะว่าเธอนั้นแม่งคนที่สุดและฉันนั้นอยากจะเสียไปแต่ว่าตอนนี้เธอหายไปแล้วและฉันก็จะไม่ไปโทษใครเพราะว่าคนที่ผิดคือฉันทุกอย่างก็จะหายไปความรู้สึกที่ดีของเธอฉันมันเริ่มลดลงเริ่มจะหายไปท้ายที่สุดฉันยังคิดถึงและฉันเองนั้นก็ยังห่วงใยไม่มีคำพูดอื่นแทนได้คือฉันขอโทษและเสียใจเธอคงลืมไปหมดแล้วเรื่องของเราเธอลืมแล้วจำได้ไหมกุหลาบสีแดงที่ฉันเคยให้ตอนเข้าแถวเธอคงลืมไปหมดแล้วแต่แรกที่ทักเธอไอ้เธอนี่คนยังไงฉันเองไม่เคยได้พบเจอจำไม่ได้แล้วเหรอ story ที่เราเคยลงจำไม่ได้แล้วเหรอเธอคงลืมไปหมดแล้วจำไม่ได้แล้วเหรอที่เธองอนและฉันง้อเธอคงจำไม่ได้เพราะเธอนั้นลืมไปหมดแล้ว ครับ
มีเปล่า
ครับ
Let's go.
อยู่ที่บางปะกงมีแหล่งน้ำทางการประมงมีสัตว์น้ำที่ขึ้นชื่อที่เลื่องลือคือปลากระพงแวะไปวัดโสธรไปกราบขอพรสมงคลแล้วแวะเข้าวัดสมานไปกราบพระพิฆเนศให้ลื่นลมฉะเชิงเทราหรืออีกชื่อคือแปดริ้วมีกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่มากมีความจำตั้งหลายนิ้วและใครที่อยากไปเที่ยวก็เชิญเลยไม่เสียเวลาแล้วพี่ฟิกจะไปไม่เป็นร่องเลยเรามา
มีเปล่า
ผมไม่สนอาหารภัตตาคารของแค่มีข้าวมาใส่จานผมสนกระเป๋าแพงๆนาฬิกาแพงๆไปที่หลังแบบโบราณใช้ชีวิตต้องยึดมั่นในศีลธรรมทำดีกันไว้แต่ครับถูกไปนรกจะได้ลดเวรลดกรรมการทำบุญสุนทานก็ทำเอาไว้เยอะๆเมื่อคุณหมดลมหายใจก็เอาไปได้แต่เพียงสังขารใช้ชีวิตต้องอยู่ในความพอดีเพราะว่าคำว่าทุกข์มันไม่เคยปราณีใครมีน้อยกินน้อยก็ค่อยกินค่อยใช้ไปเพราะว่าเราอยู่แบบเนี้ยเรามีความสุขและสบายใจเรามีความสุขและสบายใจ
แน่นอนแน่นอน โอเค กระบอกเสียงเนี่ย ที่จริงผมอยากฟังอะไรที่มันเป็นแรปแรปมากกว่า แต่แบบโอเคน้องร้องขึ้นมาเป็นลูกทุ่งผมก็แบบอืม แต่พอฟังดูเฮ้ยเนื้อเสียงแม่งดีเว้ยแล้วก็ตัดมาแรป flow น้องเขาก็แน่นอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็เลยโอเคมันเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักอะไรผมก็เลยอยากฟังอย่างอื่นก็เลยบอกให้น้องแรปอีกประมาณสามสองหรือสาม verse ไม่รู้แล้วแบบน้องก็แบบผมก็โอเคแรปหมดผมก็เอาอีกดิเอาอีกจนแบบโหแบบ มันแบบสุดจริงจนแบบผู้ใหญ่ที่อยู่รอบๆอ่ะแบบโหแบบโหโหอย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วก็คือยังไงต้องให้คนนี้แบบคนนี้แบบสุดจริง